โอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับพี่ชมพู่ ขออภัยที่ปล่อยให้พี่ชมพู่รอบนเวทีช้าๆเมื่อกี้เพราะว่าวีกำลังอึ้งกับความสวยของพี่ชมพู่อยู่
ขนาดนั้นเลย
<laughs> การแสดงวะ
นิดนึงนิดนึงแต่โอเควงการบันเทิง
<laughs> โดนแล้วหนึ่งดอก <laughs> พี่ชมพู่ครับ
จ้ะ
อ่านสคริปต์มาเขาบอกว่างานนี้นะฮะนอกจากจะเป็นงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งของโลก Revitalift Hyaluron Serum แล้ว ก็ยังเป็นอีเวนต์แรกของพี่ชมพู่
อีเวนต์แรกในโหยนานมากนี่คือ
ในรอบเท่าไหร่
นึกไม่ออกแล้วเลยอ่ะนึกไม่ออกไปเลยก็เอาเป็นว่าน่าจะ
<laughs>
ตั้งแต่ท้องอ่ะตั้งแต่ท้องจนถึงตอนนี้ค่ะ
อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่อยู่กับเราที่นี่เนี่ยมีใครคิดถึงพี่ชมพู่บ้างส่งเสียงมาเลย สวยไหมสวยไหมส่งเสียงหน่อย สวยเนาะ นะ
แหมทำเหมือนไม่เคยเจอกัน
<laughs> อยากแบบบิวนิดนึง
โอเคโอเค hype ต้องช่วยกัน hype ก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่าเอ้ยแปลกเหมือนกันแล้วโดยเฉพาะที่นี่นะเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่คือแบบไม่ได้มานานมากๆแล้วก็เอาจริงๆไม่ใช่ชมว่าไม่ใช่เฉพาะชมแต่ว่าพวกเราทุกคนนะห่างหายการแบบว่ามีอีเวนต์อะมานานพอสมควรแหละ
ครับผม อยู่บ้านเหงามานานเลย
ใช่ก็ลืม feel ไปแล้วก็แบบเอ้ยพอแบบว่าเลี้ยวเข้าลานจอดรถแล้วก็แบบว่า มัน
ตื่นเต้นนะ
มาใช่
มานะใจมันเต้นเลยอย่างงี้ทีนี้ครับพอพี่ชมพู่มาเห็นในงานของเราวันนี้เนี่ยบรรยากาศต่างๆเป็นยังไงบ้างเพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
ใช่ ค่ะ
L'Oreal Paris นะเขาจัดไว้หลายอย่างมากๆให้ทุกๆคนสามารถมาจอยมาร่วมสนุกกันที่นี่ได้
ใช่ก็ดูแบบว่าหรูหราทันสมัยแล้วก็ดูคู่ควรกับทุกคนมากๆนี่
ครับผมและทีนี้จะบอกก่อนนิดนึงเมื่อกี้เหมือนวีไม่แน่ใจว่าได้บอกทุกๆคนไปแล้วหรือเปล่างานของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นแต่ว่ามีถึงวันที่7เดือนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณมาแล้ว แล้วคนอาจจะเยอะอยากมาซ้ำทีหลัง
ค่ะ ซ้ำได้
ยอมทำได้และขอฝากแฮชแท็กในงานหน่อยเพราะว่าอาจจะมีการร่วมสนุกอะไรเล็กน้อยเพื่อรับของรางวัลกลับบ้านนะครับแฮชแท็ก L'Oreal เติมไฮยาแล้วยังรวมถึงแฮชแท็ก L'Oreal Hyaluron นะครับผม อ่ะเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆพี่ชมพู่แต่ดีกรีความสวยเลเวลความสวยเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ อีกแล้วนะเราเนี่ยอีกแล้วนะ
ดึงเข้าเลยดึงเข้า Product เลยเคล็ดลับพี่ชมพู่ขอเคล็ดลับได้ไหม
ค่ะ ค่ะก็ จริงๆก็ต้องยอมรับนะว่าเราก็ต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะทั้งเรื่องของอายุเอ่ยนะเรื่องงานแล้วก็เรื่องแบบว่าไลฟ์สไตล์นะลูกสามแล้วอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับผม ครับ
มันก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีช่วงที่มันเซเซบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องสู้กับมันนะก็ต้องสู้กันไปก็คือเรื่องของการโชคดีที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีวินัยในเรื่องของการแบบว่าดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะครีมเคิร์มเซรั่มอะไรเงี้ยไม่เคยขาดอยู่แล้ว
โบกเลยเต็มที่
โบกแล้วก็บอกตรงว่ายิ่งแบบ เลขสี่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ยิ่งแบบ
บ้า
อีกดอกแล้วนะเราอ่ะอีกดอกแล้วนะเราอ่ะ
พูด เล่นอีกแล้วอ่ ก็คนละดอกสองดอกเราก็สลับกันไปอะพี่ชมพู่
เออ
เอออ๋อคือจริงๆอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องอายุอ่ะก็เลข4แล้ว
ค่ะก็เลขสี่แล้วก็ ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งแบบยิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะห้ามขี้เกียจอ่ะวินัยในการดูแลตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็ต้องไปพร้อมๆกัน
ใช่
ทีนี้เมื่อกี้นี้พี่ชมพู่มีพูดถึงแล้วแหละว่ามันก็มีช่วงที่สุขภาพผิวของเรามันก็ drop อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เออตอนนั้นน่ะต้องเจอกับอะไรครับคือเหมือนแบบผิวมันเสียอะไรยังไงบ้างครับ
อ่ะหนึ่งก็คือ aging
อ่าฮะริ้วรอย
ริ้วรอยอะไรเงี้ยค่ะ aging อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือชมว่าแต่ละคนมันก็ age กันในลักษณะที่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้ก็นอนน้อยด้วยนะเป็นแม่ลูกอ่อนอะไรเงี้ยก็
ต้องดูน้องเกลใช่ไหม่
ใช ก็จะนอน จะได้เข้านอนประมาณปั๊มนมรอบสุดท้ายประมาณ4 ทุ่มนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ปั๊มกว่าจะได้เข้านอนก็ประมาณ5 ทุ่มตื่นตี 2
ครับผม
ปั๊มนมอีกทีนึงตี 3แล้วก็ตื่นอีกทีนึง6 โมงเช้า ก็ <laughs> จะเป็น loop เนี้ยมาตั้งแต่เท่าอายุเขาอะตอนนี้ก็คือ5 เดือนกว่าอะไรเงี้ยก็การนอนอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยเต็มที่เพราะฉะนั้นคือ
อืม ครับ
อะไรที่แบบว่าช่วยได้อะไรเงี้ยที่เราพอจะทำได้อะก็คือห้ามขาดเด็ดขาด
อืม วินัยต้องสำคัญมากๆเล่ย
ใช ใช
นะเอาจริงๆนะแค่
่
activity เราแต่ละวันเราก็เหนื่อยจะแย่และยิ่งนอนน้อยแบบนี้มันแสดงออกทางผิวแน่นอนแหละ
ใช่ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดมีตัวช่วยที่ดีมันก็จะยิ่งดีเนาะ
ใช่ค่ะ
จะช่วยได้นะครับผมทีนี้พูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่าพอพี่ชมพู่บอกว่าวินัยห้ามขาดการดูแลตัวเองต้องมี
ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนที่อยู่กับเราที่นี่เนี่ยก็น่าจะมีประสบการณ์ในการดูแลตัวเอง
ค่ะ
สิ่งที่ทุกคนคาดหวังจากการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้คืออะไรแน่นอนก็คือผลลัพธ์ความสวยงามผิวที่ดี
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าถามถึงเรื่องความปลอดภัยล่ะ
อ่า
นึกออกไหม
ค่ะ
ความปลอดภัยสิ่งที่การันตีกับเราได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราพยายามจะบำรุงผิวเนี่ยทำให้มันดีจริงๆนะ
อ่า
ไม่ใช่พยายามจะดีแล้วมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ชมพู่คิดว่ายังไงบ้าง
ก็คืออ่ะถ้าจะให้พูดแบบขายของกันไปเลยอะนะตรงๆอะนะคะก็
ครับผม
เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้ว่า L'Oreal Paris เนี่ยเป็นสถาบันที่เรียกว่า Product แต่ละตัว Product แต่ละตัวในไลน์ของ L'Oreal เนี่ยกว่าจะออกมาเนี่ยมันต้องผ่านเขาเรียกว่าคือ L'Oreal เรามี lab ของเราที่ผ่านการทดสอบผ่านการ
ครับ
อะไรเงี้ยต่างๆนะแล้วก็ มันเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกเพราะฉะนั้นคือเรื่องของความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วแล้วเราก็มีผู้เชี่ยวชาญ
ครับ อือหือ
เรียกว่าอะไรอะ
ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่มาทำการทดสอบเนาะ
ในการ ผู้เชี่ยวชาญในการ เขาเรียกว่าอะไรนะการันตี
เขาเรียกว่าการันตีอ๋อ
ว่าเพราะฉะนั้นก็คือในเรื่องของความน่าเชื่อถือของแบรนด์เนี่ยชมเชื่อว่า ไม่มีใครสงสัยตรงนี้อยู่แล้ว
ครับผมนะทีนี้เป็นแบรนด์
แต่ขออีกเรื่องหนึ่งได้ปะ
จัดมาครับผม
อ่ะก็คือว่าถ้าในเรื่องของผลลัพธ์ในเรื่องของผลลัพธ์ชมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คืออยากจะแบบว่าใช้
อืม
product อะไรใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยก็คืออยากจะได้แบบผลลัพธ์แบบอ๋ออยากเห็นผลอยากเห็นผลแต่เราจะบอกว่า
อืมใช่
นอกเหนือจากตัวผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วเนี่ย consistency หรือว่าความสม่ำเสมอแล้วก็คือวินัยอะแหละที่เราพูดถึงอ่ะอันนี้ก็คือกุญแจสำคัญจะมาบอกว่าโอ๊ยฉันใช้มา2
เราก็ต้องมีวินัย
วันแล้วก็แบบว่าทำไมมันยังไม่แบบ ยังไม่ยัง
เธอให้เวลาขวดนี้2 วันเองเหรอ
เออใช่คือเราก็ต้องแบบว่ามีวินัยแล้วก็สม่ำเสมอแล้วก็ห้ามขาดแล้วก็รวมถึงไลฟ์สไตล์อื่นๆประกอบกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
จะ พึ่งเขาอย่างเดียวมันก็คงจะไม่ได้
ใช
ถ้าเรายังนอนดึกหรือว่าไม่ดูแลสุขภาพ
่ แต่ว่าเขาช่วยเราได้มาก
เขาช่วยเราได้มากนะครับ
แต่เขาช่วยเราได้มาก
ย้ำอีกทีว่าการันตีเนาะจากผู้เชี่ยวชาญนะครับจากแลบต่างๆนะครับ
การันตี ใช่
ผมที่รับรองระดับโลกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นสบายใจกันได้
ถูกต้อง
ทีนี้เนี่ย Revitalift นะตัวไฮยาลูรอนเซรั่มเนี่ย
ค่ะ
พี่ชมพู่ได้ลองยัง
ลองค่ะ
ขอแชร์ประสบการณ์รีวิวสักหน่อยได้ไหมฮะ
จริงๆชมว่าสำหรับไฮยาลูรอนนะน่าจะเป็นตัว ingredient ที่ หลายๆคนที่สนใจที่ชอบเรื่องของสกินแคร์น่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้ว เพราะว่าก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอะ hype เขามาหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือคุณสมบัติของตัวเขาเนี่ยก็คือเขาสามารถอุ้มน้ำได้แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นร้อยเป็นพันเท่าของน้ำหนักเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ยผิวเรามันก็จะดู อะไรอะเด้งฟูดูอิ่มน้ำดูแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับชมนะที่รู้สึกว่าแตกต่างจาก
ครับ
ไฮยาลูรอนทั่วไปเนี่ยสำหรับตัวเนี้ยนะของ L'Oreal เนี่ยก็คือว่า texture ที่ซึมค่อนข้างง่าย
ครับ
ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าอนุภาคของเขาเนี่ยเขามีทั้งอนุภาคที่เล็กและก็อนุภาคใหญ่เพราะฉะนั้นก็คือเขาจะทำงานทั้งในผิวหนังทั้งในส่วนที่ เขาเรียกอะไรชั้นบนชั้นลึกลงไป
ชั้น ลึกแล้วก็ตื้น
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีประสิทธิภาพมากๆและที่สำคัญก็คือความเข้มข้นเนี่ยคือเรียกว่าเข้มข้นได้สูงที่สุดเท่าที่ผิวเราจะไม่แพ้
อันนี้ได้ยินมาเหมือนกันคือไฮยาลูรอนอะตัวที่เป็น hyaluronic acid
คำว่า acid ก็คือนางเป็นกรดถูกไหม
แล้วมันจะมีปริมาณที่ถ้าเกินไปกว่านี้
ก็อาจจะเกิดการระคายเคือง
อาจจะแพ้
อันนี้มันก็เป็นเรื่องของ บุคคลแต่ละคนก็สามารถแบบว่าทนอะไรอย่างเงี้ยได้แตกต่างกัน
แต่ละบุคคลไป ผิวเราเปราะบางเหมือนกัน
แต่เอาเป็นว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เขา test มาแล้วว่ามันเป็นระดับสูงสุดที่ มันจะไม่แพ้
ไม่แพ้
ใช่
อยู่ที่ 1.5% แต่อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเมื่อมีผู้เชี่ยวชาญมานั่งคุยกับเราจะได้ลง detail ไงดีไหมพี่ชมพู่ทีนี้ครับขอพูดต่ออีกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้นี้คุณคริสได้ขึ้นมาพูดบนเวที
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีประโยชน์ที่คุณคริสพูดถึงเรียกว่าเป็นสโลแกนของ L'Oreal Paris ก็ได้
ค่ะ
ทุกคนเคยได้ยินคำว่า
ไหมหนัก
คุณค่าที่คุณ
คู่ควร
ไปทันไหม
ไม่ขออีกทีดังๆนะคุณค่าที่คุณ
ไปไงอ่ะคริสอ่ะใต้ดินเหรอ
ดังนั้นเนี่ยความมั่นใจเหล่านี้ความรู้สึก